Let's go หนึ่งกิโลแรกที่ ด่านสะเดา วันนี้ผมก็จะเดินทางไปยัง Cameron Highlands นะฮะ แต่วันนี้เราก็จะใช้เส้นทางรอง ตลอดเส้นทางที่ไม่เคยไปเลยนะฮะ ดูจาก Google Map แล้ว ก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆระหว่างทางให้ชมนะครับ วันนี้ก็อากาศดีนะครับ เก้าโมงยี่สิบนาทีออกจากด่านสะเดา จะวิ่งเข้าไป คาเมรอนไฮแลนด์นะครับ แล้วทางจากนี้ไปก็ประมาณ อีกประมาณสามร้อยกิโลแต่ว่าผมเลือกเลือกที่จะวิ่งเส้นทางรองนะฮะเข้าไปอีกประมาณหนึ่งร้อยกิโลเพื่อที่จะไปดูธรรมชาติถนนสองเลนที่ ไม่ได้ขี่ไฮเวย์นะฮะ แต่ว่าเราก็จะเลือกเอาดูว่าสถานที่ตรงไหนที่เราไม่เคยไปเราก็จะไปคือมาเลเซียเรามาก็บ่อยแล้วแต่ว่ารอบนี้เราก็อยากจะขอเป็นแบบธรรมชาติที่เราไม่เคยมาบ้างจะได้เปลี่ยน feel เปลี่ยนเปลี่ยนแนวบ้างนะครับ วันนี้เราก็จะมากับพี่ยศนะครับพี่ยศ เราก็เดินทางกันมาประจำอยู่แล้วนะครับสำสำหรับเราสองคนทริปนี้ก็จังหวะดีที่เราได้มาเจอกันพอดีก็ได้มาเดินทางด้วยกันอีกครั้งนะครับหลังจากที่เราเดินทางกันเที่ยว หลายปีมาแล้วไปเที่ยวมาลากาออกสิงคโปร์เลยนะฮะ อันนี้แล้วพี่ยศเอา เค ร้อยมานะฮะส่วนผมก็ อาร์ หนึ่งร้อย จี เอส ตอนนี้เอาเป็นพันร้อยห้าสิบ จี เอส เอ นะฮะ รอบนี้พี่ยศเอา อาร์ ที มาทางก็จะ เรียบๆ ไม่ได้หวือหวาไม่ได้ออฟโรดนะฮะก็เป็นทางที่ผมเลือกจิ้มจาก จี พี เอส Google Map เมื่อสักครู่นี้ก็แผนไม่ต้องคิดเลยเยอะนะก็มาจิ้มเอาหน้างานเอาว่าจะไปไหนมันจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นหินสวยนะใน Google Map ผมเห็นเมื่อตอนเช้าก็เลยอยากจะแวะเข้ามาดู
เป็นวันที่สองของการเดินทางมาเที่ยว Cameron Highlands นะเดี๋ยวตอนเช้าเดี๋ยวเราถ้าเกิดมีโอกาสเดี๋ยวจะรื้อมอเตอร์ไซค์ดูด้านสูบด้านซ้ายด้านขวาดูนะฮะว่าเป็นอะไรบ้าง สับน้ำมันเบรกออกก่อน น้ำมันเบรกดำมาก ใกล้ๆกับนิวเคลียสก็จะไปดู
อันนันซิลิมิ
อร่อย
นี่ก็คือพิพิธภัณฑ์เอ่อปีนัง War Museum นะครับ ข้างในก็จะเป็นบรรยากาศ สงครามโลกที่ ญี่ปุ่นสู้รบกับอังกฤษนะครับ เดี๋ยวพาไปชมกัน
สมัยก่อนที่เขาสู้รบกัน
เราสองคนโชคดีเราไม่เชื่อเรื่องผีเนาะ ก็เลยไม่ค่อยอินเท่าไหร่เรื่องนี้ เอาไงต่อ ไป
ดูว่ามีที่ให้ไปไหน
ตลาด ที่ street art กัน
เซียนะครับ ถ้าจะมาแบบ
ไงเส้นทางธรรมชาติ โอเค I show you <laughs> คือรถสวนกันเราก็ต้องแบบว่าให้รถใหญ่ไปก่อนนะครับ ทางแคบ วัฒนธรรมเขาจะเป็นเหมือนกับยุโรป เขาค่อนข้างที่จะให้ความปลอดภัยกับประชาชน สูงมาก คือก็จะมี Security กั้นข้างหน้า แล้วก็ Security ก็จะให้สัญญาณว่าไปได้นะฮะ ถึงจะไปได้ เป็นเส้นทางภูเขานะวันนี้เราเราเดินกันถนน เค ยี่สิบ ทางสวยนะครับ ขี่สนุกด้วย แล้วก็เพลินๆด้วย ธรรมชาติสองข้างทางนี่คือแบบว่าขี่เพลินเลย ถนน K เค ยี่สิบ ล็อกวิว parking ล็อกวิวอยู่ไหนวะ อ๋อ มันจอดรถตรงนี้แล้วก็ต้อง มันเป็นล็อกวิวแต่ว่ามันเมื่อกี้ขี่มามันจะเป็นหินสวยๆอ่ะเห็นแล้ว เดี๋ยว ตั้ง ตั้ง จี พี เอส ก่อน no plan จริงๆอะเรา
แล้วมันเข้าไปดูได้ไหมนะ
ไม่กล้าพาไปวะเดี๋ยว อาร์ ที มันพังข้างใน
ไม่ถ้าพอไปได้ก็ไปได้ไปได้เท่าที่ไปได้ก็ได้
เอาไปดูนะ ไป
ผมเคยเข้าไปแล้วเหรอ
ไม่เคย ไม่เคย
ลองดูไป
<laughs> ลองดูนะ
ไม่ได้ก็หยุด
ถามชาวบ้านดีกว่า ถามดีกว่า ล็อกวิว โอเค ไปทางนู้นพี่ ตัดป่ากล้วยเลยเรา <laughs> เราเอา อาร์ ที มาลุย <laughs> โอเค <laughs> ทางเข้าก็จะเปลี่ยนเป็นลาดยางนะเมื่อกี้เราเลี้ยวผิด เราต้องเลี้ยวทางซ้าย เห็นป้าย ตอไม้แต่ว่าไม่มี เห็นแต่ตอไม้ไม่มีป้ายน่าจะใช่ โอ้ย อาทีไปได้ไหมเนี่ย ได้อยู่ได้อยู่ มีทางลาดยาง โอ้สวยเหมือนกันนะ Hello
แคมปิ้งอ่ะ
I want a check top view picture
อ่ะคนไทยใช่ไหม
คนไทย
อ่ะคนไทยพี่ถ้ามาเที่ยวใช่ไหมเออจะเก็บค่าเข้าหนึ่งคนห้าเหรียญ
ห้าเหรียญ
อ่าใช่เดี๋ยวขึ้นไประวังหน่อยนะมันทางมันจะยาก
มีที่จอดรถใช่ไหม
มีมีมีมันมีรูปเต่าใหญ่อยู่
ห้าเหรียญไปจ่ายตรงไหน
จ่ายตรงนี้
เดี๋ยวค่อยเดินมาจ่ายนะ
อ่าได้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 
ห้าเหรียญเดี๋ยวผมไปถ่ายรูปถ่ายอะไรก่อนเอาโดรนขึ้นได้ไหม
ก่อนก็ได้ ได้ได้แต่ระวังหน่อยนะ
โอเค ได้เอาพี่คนไทยเหรอ
ใช่ก็
อยู่ที่ไหนอะ
ที่ที่บ้านนี้หมู่บ้านนี้มีคนไทยเยอะ
เออเมื่อกี้ผมขับมาก็มีงานบวชงานบุญอยู่
โอ้
โอเค
ดูรอบๆเที่ยวได้นะ
ครับขอบคุณครับเขาเรียกหมู่บ้านอะไรกันที่นี่พี่
หมู่บ้านกอหรา
กอหลา
บ้านกอหรา
โอเค
แปลว่าเต่าเต่า
แปลว่าเต่านะ ขอบคุณครับ โอ้ทางขึ้นชันมาก หมู่บ้านกอหลาแปลว่าเต่า โอ้โหนี่ถ้าไม่มี skill นี่เรียบร้อยเลยนี่สูงมาก นี่ไงแปลว่าเต่าเนี่ย <laughs> ลุงยศบอกว่าชันที่หมาย <laughs> มาแล้วก็ต้องแวะเช็คอินหน่อย
ผมว่าไอเราว่ามา
โอ อาร์ ที นี่สู้นะ ไปดูวิวก่อน
แม่งได้กินกันไหมเลย
ตรงนี้เขาว่าอะไรนะเมื่อกี้มันเป็นอำเภอที่ว่า เขาเรียกว่าเต่าอ่ะ
คนไทยเยอะเป็นไม่รู้ไทยเหรอป่ะ
คนไทยเมื่อกี้ ใช่คนไทย
แถวนี้ผมเห็นแล้วมีวัดไทยเต็มเลย
เออ คนละห้าลิงกิต ก็เท่ากับสิบลิงกิต สูงมากนะครับขึ้นมาเนี่ย ก็มีหลายหลังให้เลือกนะ จ่ายตังก่อน โอเค
มาจากไหน
อยู่หาดใหญ่ครับ อ่ะพี่ แล้วพี่อยู่ที่ไหนอ่ะ
อ่าอยู่ที่หมู่บ้านแถวๆนี้
อ๋อพี่ชื่ออะไร
ชื่อจัน
พี่จันหมู่บ้านนี่ชื่ออะไรอ่ะ
กอระ
กอละอ๋อแปลว่าเต่า
เออใช่
กอละ
เข้าไปดูในวัดข้างล่างก็ได้เหมือนกัน
อ๋อ
หมู่บ้านหมู่บ้านเดียวกัน
นี่คนไทยหมดเลยเหรอครับตรงนี้
คนไทยเยอะ
อืมคนไทยเยอะเนาะ
เข้าไปดูในวัดก็ได้นะ
โอเค
ไปดูที่หมู่บ้านเลยก็ได้
ราคาเท่าไหร่อ่ะที่พัก
เออข้างบนแปดสิบเหรียญ
แปดสิบเหรียญ
เออพาเครื่องมือเองมาก็ได้นอน
อ๋อไม่มีแอร์
ไม่มีแอร์
โอเค กอหลาแปลว่าเต่า
ใช่
โอเคขออนุญาตก่อนนะพี่นะขอบคุณมากเลย ครับ หมู่บ้านกอหลาแปลว่าเต่านะฮะ เขาบอกว่าเป็นคน มาทำงานที่นี่ชื่อพี่จัน ทางขึ้นนี่คือถ้าเกิดว่า skill ไม่ดีนี่คือผมบอกเลยเลยว่ามีกลิ้งอ่ะ ต้องใช้ skill นิดนึงว่าทำไมเมื่อกี้ตอนที่ขึ้นมาเขามีรถหมู่บ้านรถชาวบ้านเขาให้จอดรถด้านล่างแล้วก็จะมีรถกระบะพาขึ้นมานะฮะเพราะมันสูงค่อนข้างที่ ใช้ได้เลยแหละ ไปไปหาข้าวกินก่อน ตอนนี้เวลาไทย สิบเอ็ดโมงสิบสี่นาทีถ้าเป็นมาเลเซียก็เร็วกว่าชั่วโมงหนึ่งก็สิบสองนะฮะเที่ยงพอดี อากาศร้อนมากอุณหภูมิตอนนี้สี่สิบองศา นาซิลามะ โอ้พิเศษไก่ พิเศษไก่ทอด สรุปแล้วเราก็จบที่แมคโดนัลล์ดีกว่าเพราะว่า ไม่อยากไปลุ้นอาหารที่ระหว่างทางหิวแล้ว เมื่อกี้เราพาไปเที่ยว วิวสวยไหมพี่
ดีครับ
ดีเลยเหรอ ร้อนไหม
ร้อนเลยครับ
<laughs> ตอนนี้เราก็ขึ้นไฮเวย์เนาะ ไม่เสียเวลา เพราะว่าเหลือประมาณสองร้อยกิโล สองร้อยเท่าไหร่บิวป่ะสองร้อยแปดสิบสองร้อยห้าสิบ เอาจีสองร้อยโลอ่ะบนไฮเวย์แปดสิบโลห้าสิบโลก็บนเขา จุดเช็คอินอีกหนึ่งจุดของ Cameron Highlands ที่นักเดินทางต้องมา แล้วก็แวะถ่ายภาพกัน ไปไปกันต่อ
ยศเราอยู่ไหนตอนนี้
อ่า
<laughs>
ซีโอคาเมลอน
โอ้โหกว่าจะถึงสิบสองชั่วโมงในการเดินทาง โคตรนานเลยพาไปกิน พาไปกินโรตีโอ่ง
ใช่
พาไปดูนะโรตีโอ่ง บรรยากาศโซนตรงนี้ชอบเพราะว่าคล้ายๆกับ เมืองยุโรปเลย และนี่ก็คือ signature ของที่นี่นะฮะ
อ่า content creator
คืออะไรไม่รู้แต่ว่า มีฮอกเกี้ยน
เนี่ยมีโกเด้ง มีมะนาวด้วยบีบมะนาวก่อน มะนาว
มะนาวจิ๋ว
อืม แม่ แดกกาแฟเข้าไปหน่อยไหมล่ะ
สวัสดีตอนเช้านะครับสำหรับวันนี้ เป็นวันที่สองของการเดินทางมาเที่ยว Cameron Highlands นะฮะนี่ก็เดิน ชมวิวมาหาอะไรกินกันที่ตลาด โซนเมืองยุโรปนะฮะเราเรียกอย่างนี้ดีกว่า ปกติเราจะนอนอยู่โซนกลางๆของคาเมรอนแต่รอบนี้เรา มานอนโซนยุโรปนะฮะ เดี๋ยวตอนเช้าเดี๋ยวเราถ้าเกิดมีโอกาสเดี๋ยวจะรื้อมอเตอร์ไซค์ดูด้านสูบด้านซ้ายด้านขวาดูนะฮะว่าเป็นอะไรบ้าง เพราะว่าขี่มาเมื่อเมื่อวาน มีเสียง ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ พอดีเรามากับพี่ยศด้วยพี่ยศก็เป็นช่าง ช่างรถนะฮะเดี๋ยวเขาดูว่ามันเกิดจากอะไรยังไงพี่ยศ โอ้โหสูตรต้องมีใบตองด้วยนะ ต้องตักเองเลย จริงๆตอนแรกอยากกินก๋วยเตี๋ยวนะแต่เขายื่นข้าวมาให้เราก็ต้องกินข้าวอีก ตาสวยงาม อิ่ม อาหารเช้า
เอากินโรตีให้หมดเลย
นะมาอะไรนะมาดาซิดาแก
กินให้หมดเลย
โรตีเหรอ
เอออุตส่าห์สั่งมา
เหลือโรตี โอ้ยกินโรตีอีก เอาคนละครึ่ง
ไม่เอาอีก
โครงการ
เอาเถอะ
รัฐบาล
เดี๋ยวเอาอ่ะอันนี้ใส่ไข่พี่เจิดชอบด้วยไข่ยำว่าอร่อย
โทรศัพท์มา แก้วหนึ่งก็ หนึ่งริงกิตเท่ากับ เจ็ดจุดเจ็ด ไทยแลนด์นะครับก็เอา เจ็ดจุดเจ็ด คูณ ก็แก้วหนึ่งก็หนึ่งร้อยสิบสี่บาทนะครับมาเลเซียไซส์ L เรามาดู
แค่ทำมุกฝรั่งเมื่อก่อนมองหน้า ขอชื่อ Thank you เรา
ก็แผนว่าเราจะเดินทางไป เค แอล แล้วก็เปลี่ยนแผนมาปีนังเหมือนเดิมนะเพราะรถเรามีปัญหาไม่แน่ใจว่ามีเสียงอะไรแต่ก็ไม่อยากเสี่ยงดีกว่าก็เอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเราค่อยเซ็ตรถได้ดีแล้วก็เดี๋ยวเดินทางต่อดีกว่า นี่เราไปปีนัง อยู่ครับแล้วตอนนี้ก็อากาศประมาณ เอ่อจากสิบแปดเมื่อเช้าตอนนี้เหลือประมาณยี่สิบแล้วเพราะว่า เก้าโมงครึ่งตอนนี้ก็สิบโมงครึ่งของมาเลเซียนะห่างกันชั่วโมงหนึ่ง ไป เซ็ตรถเซ็ตกล้องให้เรียบร้อย มันก็ถึงก่อนอยู่แล้วเพราะว่ามันอยู่
สองร้อยกว่าโลเอง
อ่าถึงก่อนอยู่แล้ว มิวเซียมเหรอ มันมีระหว่างทางของ ที่นี่มันจะมีแถวอีโปมันจะมีไอ้บรรยากาศ เมืองเก่าคล้ายๆกับ ของเก่าอ่ะเข้าไปดูไหม
เชื่อว่าไฮ
โอเค no plan เหมือนเดิมเรา งั้นเดี๋ยวเราไปดู museum ของเก่านะพิพิธภัณฑ์เก็บของเก่าของ ประเทศมาเลเซียดีกว่านะชิรัลอีโปโอทาว
อากาศเย็นดีนะฮะ เมื่อคืนเราก็นอนกันประมาณ เกือบสี่ทุ่ม นี่ครับบรรยากาศ ต้นสนทิวสนแล้วก็ บ้านเรือนเขาจะแนวทรงยุโรปนะฮะ อากาศดีเมื่อวานเรามากินข้าวที่นี่ครับตรง ย่านใจการค้าของโซนคาเมรอน อีกฝั่งหนึ่ง ที่ฝั่งจะลงไปทาง เค แอล นะฮะ ธงสัญลักษณ์ ประเทศมาเลเซียเยอะมาก เนี่ยเมื่อวานเรากินกันที่ร้านเนี้ยแล้วก็สตาร์บัคอยู่นี่ จอดรถได้ง่ายครับทางขวาก็จะมีที่จอดรถถ้ามามอเตอร์ไซค์ นาฬิกาหอนาฬิกาคล้ายๆกับอังกฤษเลย ตอนนี้อากาศยี่สิบกว่าองศาแล้วเพราะตอนมันเที่ยงแล้วใกล้จะเที่ยงแล้ว ผมชอบมาบรรยากาศโซนนี้มากเพราะว่า ด้วยอากาศแล้วก็ได้เห็นทิวสน คือโซนนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นโซนที่แบบค่อนข้างที่เขาจะดูแลเรื่องความสะอาดได้ดี เหมือนกับเขา อนุรักษ์ไว้ให้เหมือนกับเป็นเมืองของตะวันตกนะฮะ สวยดี เป้าหมายของเราก็ไปดูบรรยากาศ อของเก่า ของเมือง อีโปนะฮะแต่เป็นของสัญลักษณ์ของของเก่าของมาเลเซียว่าจะดูไปดูว่าเหมือนกับ ประเทศไทยหรือเปล่านะครับของบางอย่าง
โอ้ ใช้ได้ ไหนพี่ ที่แคบ ใช่ กลัวที่แคบมาไม่ได้
ออกดีกว่าไหม
ฮะพี่ยศกลัว
ไม่ใช่ว่าเรา
ฮะ
กลัวหายใจไม่ออก
เฮ้ย
เฮ้ยออกดีกว่า กลัวที่แคบ
เขาบอกว่าที่นี่ผีเฮี้ยนที่สุดเลยนะในเอเชีย Southeast Asia พี่ยศ
เหรอ
ใช่
ไม่ผมอยากรู้มันนี่มันเดินลงไปเหรอมองไม่เห็นทาง
เออมาดิ
เหี้ยกลัวที่แคบ
มา ไม่ต้องกลัวมากับผม
ถ้ามันถล่มลงมาทำไงวะ
โอเคป่ะโอเคไป นี่มันมาทำใหม่ไหมหรือว่าไง
ใช่ เมื่อก่อนมันไม่มีปูน
โอ้ ทางน่ากลัวมาก
เราเดินเร็วๆมันไม่มา
มามา โอ้เราออกมาตรงนี้แล้วพี่